สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรวาพาเพลินวันนี้นะคะน้องแพรวาจะเตรียมถ้วยมาทำสไลม์แบบไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์เด็ดขาดเพราะว่า เราจะลองดูนะว่าแบบไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์มันจะเป็นไหมเริ่มจากใส่กาวนะคะ กาวขุ่นหรือกาวใสก็ได้นะ แต่นี้น้องแพรวาใส่เป็นกาวขุ่นนะ โอเคใส่ประมาณ1ช้อนพอนะคะ แล้วเราก็ ใส่อย่างต่อไปเราก็จะใส่เป็นสไลด์นะคะสไลด์รุ่นอะไรก็ได้ นี่ใส่ไปประมาณ1ช้อนนะคะแล้วก็ เรายังจะไม่คนนะแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป1ช้อนนะคะ ใส่1ช้อน ประมาณนี้นะ ใส่ประมาณ1ช้อนนะ โอเคใส่ประมาณ1ช้อน แล้วก็ลองคนดูก่อน โอเค อย่างต่อไปนะคะเราก็จะใส่เป็น ผงซักฟอกนะ1ช้อนนะคะ ใส่1ช้อนเท่านั้นนะ ก็คนดูนะ แล้วก็ไทยไง โอเคแล้วก็ใส่เป็นน้ำเปล่านะคะ1ช้อนนะคะ นี่นะใส่ประมาณนี้นะคะก็ใส่ลงไป เราจะทำแค่2สูตรนะ ที่จริงมีอีกสูตรหนึ่ง ไม่เป็นนะคะแอด ไม่เป็นนะคะ สูตรต่อไปนะคะ เอ้ย สูตรที่2นะคะ เอาช้อนเดิมเลย นี่นะ โอเคก่อนนะใส่กาวลงไปก่อน ชิ กาวขุ่นเหมือนเดิมนะสูตรที่2 ใส่กาวขอใส่2ช้อนนะ ช้อน แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ประมาณ2ช้อน โอเค อ่ะ ยืดมากอ่ะ นี่นะ2ช้อน แล้วต่อไปเราก็จะใส่ เบกกิ้งโซดานะคะใส่เบกกิ้งโซดาก่อน นี่ใส่ประมาณ นี้พอนะ1ช้อน โอเคแล้วเราก็คนดูก่อน นี่นะอย่างต่อไปเราก็จะใส่ เป็นผงซักฟอกนะ นี่นะผงซักฟอกอย่างนี้เลยแล้วเราก็จะใส่ประมาณ1ช้อน โอเคแล้วเราก็คนดูก่อนนะ คนดูก่อน ก็ใส่น้ำเปล่านะ มีท่าไม่เป็นแน่ แป๊บนึงนะทุกคน นี่นะน้ำเปล่า1ช้อนแบบ ไม่เยอะนะประมาณ ตวงเอาได้ แต่เราจะขอใส่ประมาณ3ช้อนพอ โอเค